បានពិការ
สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้อุ๊ยจับอยู่ที่ป่าทุ่งมนเด้อพี่ไม่พี่น้อง พี่ๆก็บอกว่า ใครจะมางูเหลือมวันนี้ <laughs> นี่ครับผม วันนี้เป็นบ่อหานนะครับผม ตอนแรกก็10 คนคนละ1,200แต่มาไม่ครบ
มิดซุงเลย
นะครับผม นะครับมาดูนะวันนี้ครีเอเตอร์มาหลายคนเลยนะครับผม อุ้ยผมชอบแต่ คุณพี่ถอดเสื้อนี่แหละ
เดี๋ยว
เอาไปแล้วเอาไม่เดียวแล้วเอาจวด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 โอ้ยนี่จังหวะ 8 เอาติดไม้ทำยังไง
คนละ 1,500 ครับเปลี่ยนใหม่
ฮึบ ชาแรกนะครับผม อุ้ยนู่นมันกับปุยแล้วนู่นน่ะ
ครับ
อันนี้มากัน หลายอำเภอเลยนะครับผมบุรีรัมย์ก็มานะครับหลายท่านนะครับสุรินทร์ก็มานะครับหลายท่านนะครับ เอานู่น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 โว้ โว้ หัวอะไรนะขึ้นมา
บัตรไตรมอด
ไตรมันอยู่ไหนมันอยู่ข้างบ่ไตรอ่ะ นี่พี่น้อง นี่เดี๋ยวไปตรงนี้นะครับผม นี่ครับผม นี่นะครับผม ลุ้นคุณพี่ถอดเสื้อนี่แหละ เอา ช็อตนี้นะครับผมไอ้เนี่ยไหม ฮึบ นี่อยู่ตรงนี้นี่เอง เอา กลับมาได้ดูเร็ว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  โอ้ยกลับบ้านได้เลยช็อตนี้ โอ้สุดยอดเลย บอกแล้ว เอาถอดครึ่งวันครับ ถอดกิ่งไม้เด้อนี่พี่น้องเอ้ยดู อันเนี้ยเลยนะครับยอด
น้อง
น้องโอ้
หมานเลยนะครับ
นี่ครับนี่ครับ
คนรอคนรอ
นู่นทางนู้นอุ้ยทางนู้นครับยกแล้วนู่นน่ะ
อ๋อนัดโดนแล้วครับโอ้
อุ้
ยมาหลังเขาด้วย
ย สุดยอดเลยนะครับผม
นี่ครับ
นะครับพามาดูชาสองของพี่เขานะครับผม นวดอะไรแฮบ่ ปลาช่อนเนี่ยปลาช่อน เอา ติดบนน้อมสงสัยมันกลัวเบ็ด <laughs> นู่นครับปลากลัวเบ็ด <laughs> นู่นนะคน เอาหนึ่งตัว หนึ่งตัวฮึบ ไปไหนเนาะปลาน่ะ โอ้ยดูผู้หมวดครับผมหว่านแหมีติงยูด้วย สุดยอดแท้ คนบุรีรัมย์นี่สุดยอดแบบนี้เองบ่
ข้างในก็โอ้ยโตข้างใน
ดูครับ หว่านแหมีติงยูด้วยนะครับกลัวดำนะครับไม่ดำหรอก <laughs> ดำยังไงพี่รุ่งก็รัก <laughs> ดูครับผม <laughs> เอานะครับมาดูนะครับพี่สายมหาการ หวานจากตรุงจรุก <laughs> โอ้โหพี่น้องเอ้ยภาษาอะไรไม่รู้ครับ ผู้จับไปไหนนี่ป่วนกันทั้งบ่อเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลุ้นนะครับผม ว่าปลามันจะไปใกล้ตรุงจรุกไหมครับผม โอ้ผู้หมวดนะครับผู้หมวดปวงนะครับ กัดฟันหน่อยกัดฟันแล้วกัดฟัน
ลูกพี่คือไว้ลูกพี่
จวด จวดเอ้ย ดีนะถ้ามีแรงนี่หวานมาถึงเมียฝั่งนี้นี่ <laughs> สุดยอดเลย เกรงใจเมียนี่ครับเมียนั่งอยู่นี่ครับผม creator เด้อเมียนี่ นี่ครับ
เรียกว่า creator
<laughs> เอามาดูแห test นะครับนี่แหละครับที่เอามา test
ตรุงจรุ
ชานี้ ผมการันตี มี5ตัวขึ้นเมนบอ <laughs> อึบ1 2 3 4 5เอ้ยเกินแล้วมั้ง5ตัวน่ะ เอามาดูนะครับผู้หมวดของเรา นะคนถือกล้องก็หมวกแดงไปไหนอ่ะหมวกหายไปไหนหมวกอ่ะโดนยึดแล้วมั้ง ไปเก็บเห็ดเจอแม่ไม้ยึดแล้วมั้งหมวกแดงอ่ะ พี่ต้อยหมวกแดงนะครับผมวันนี้ เอาดูผู้หมวดกันครับผมฮึบฮึบ เออจวด นี่ครับผมสุดยอดเลย
คนจับปลาทั้งนั้นเลย
มาดูน้องนัทนะครับผมโอ้ยนี่ วันก่อนผมไม่ถ่ายนะครับ ได้ปลาเยอะแต่ขายเรือ <laughs> วันนี้ไม่มีเรือจะขายนี่ เอา
เสื้อหมานเสื้อหมาน
<laughs> เสื้อนี้นะครับนี่ครับแหมานเขาสีแดงนะครับผม
วันนั้นขายได้นะแหสีเหลืองคราวที่แล้วนะ
ดูนะครับผมฮึบเอา ยะ ผมเจอปลาหมอขึ้นตรงนี้ <laughs> ติดบ้างไหม ฮึบได้กี่ตัวโอ้ยเยอะอยู่นะนี่นะ โอ้หลายตัวอยู่นะ เอ๊ะเหมือนรู้เลยว่าปลาอยู่แถวนี้เนี่ยดูนะฮึบ10 กว่าตัวนะครับผม นี่ครับน้องนัทนะครับผม แฟนก็คือน้องเจนนะครับผม เซียนแหก็เรียกว่านัทเจนนะครับผม สุดยอดนี่ ทีมงานนี้นะครับ หนีจากรถเกี่ยวมาหว่านแห
หยุดเกี่ยวครับวันนี้มาหว่านแหก่อนครับ
นะครับผม ยอด มาดูเซียนแหอีกคนหนึ่งอุ้ยถ่ายช็อตเด็ดไม่ทันมาทันช็อตปลดปลาอันนี้แหแรกบ่ โอ้แหสองแหแรกได้เยอะไหม โอ้นะครับก็ถือว่าพอได้นะครับผม สุดยอด นี่ครับปลานิลสายสวยๆอ่ะสู้ต่อไปนะครับอันนี้ประกันกิโลนะ30บ่
30ครับ
นะครับ เอาหัวหน้าค่ายมวยเราก็มานะครับสอควรตั้ง <laughs> โอ้นี่ครับมีอยู่ผู้เดียวนะครับจังหวัดสุรินทร์ หว่านแหไปเลี้ยงนักมวย
ไม่ได้สักตัวเลย
<laughs> ไหนปลาสะเอิดล่ะ
โอ้ไม่มีเลย
ไม่มีปลาสะเอิดบ่
มันมีน้ำมูแต่ละบ้าง
ไม่เห็นบ่
บาทมันโม่เลย
ยะ มันโมกข้างใน
พูดเรื่องจริงครับ
นะครับมาดูคุณน้าเขานะครับได้กี่ตัวนะครับผมชานี้อันนี้แหสองหรือแหสามเลยเนี่ย บองมันดองเลย ตับแต่ปี
ไม่ถูกเลยจ้าเงียบ
ยะ
เหมือนกันนี่แหละ ดูดิเมื่อแต่สลัม
ฮึบเอาลุ้นนะครับหนึ่ง
ไม้ทั้งนั้น
ไม้ เอา ไอ้ยะแล้วนู่นน่ะ เอา สุดยอดเทเหลา
แหเหลืองแหบวช
สุดยอดเลยนะครับผม เจ้านี้ เอาพี่ต้อยหมวกแดง หมวกหาย ถามจริงอ่ะวันนี้พี่พามาแรลลี่ใช่ไหมนี่ <laughs> เข้าดงเข้าป่านะครับป่าทุ่งมนนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผู้หมวดของเรา
ไม่ต้องปวดหวานเลย
นั่นแหละวานแบบนั้นเลย
นี่แหละ
โอ้ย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 
ถ้าปลามันเขา
อุ้ยพี่น้องนู่น
ตัวบวนแล้วตัวบวนแล้ว
มาดูผู้หมวดของเรานะครับผม แหที่สี่แล้วมั้งนี่นะ
แหที่สี่
แหที่สี่เนาะ ปกติจะออกล่าปลาบึกกับปลาสวาย วันนี้มาออกล่าปลานิลนะครับผม
ปลานิล
ปลานิลต่างประเทศ <laughs> นะครับ ยอมรับว่าวันนี้นะครับเซียนแห มาหว่านแหด้วยได้แรลลี่ด้วยนะครับเข้าป่าเข้าดง <laughs> สนุกสนานมาก เอาผู้หมวด มีไหมมีแต้มไหม จวด
นิดน้อย
จวดไหมจวด
นิดน้อย
เอ้ย โอ้ยคนกลัวเมียนี่หว่านแหหมานแบบนี้บ่ <laughs> มาดูนะครับผม สายมหาการของเราในวันนี้นะครับผม ดูว่าจะได้สักกี่แต้มโอ้มี
โตบ้านด่าน
เอ้ยเอา 4-5 ตัวนะครับไม่แห้วเด้อ
เสียโตบ้านด่าน
พี่สนองบอกว่าหอยคันไม่กลัว กลัวหอยไม่คันเฮ้ยจวด <laughs> หวานไม่ออกเลยมัวแต่หัวเราะ เอา พี่สนองของเรานะครับผม <laughs> หนาวบ่นี่บ่หนาวบ่ เอา เอา เอา
จักเลย
เอา เอา1 2 3หลายตัวอยู่
ត្រីមិនទៅក្នុងណាតយ៉ាង
โอ้
ใส่กดกะโลท่า
ยอดเลยนี่ครับ ดูกล้ามเป็นมัดเด้อนี่ว่าแล้วนี่รู้ว่าอุชตะมาถ่ายทำกันเลยถอดเสื้อโชว์กล้ามนี่แหละ แม่ไม้จะได้ดู <laughs> สุดยอดแต่ว่า
บาทมานุไป
ครับผมก็คลิปนี้สนุกสนานนะครับบ่อหานนะครับ10ท่านนะครับบัตร 1,200 บาทนะครับผม
แปดเหลืออยู่8
ตอนนี้ก็ลดเหลืออยู่8ท่านเพิ่มคนอีกกี่ร้อย300บ่
300เป็น 1,500
เป็น 1,500นะครับ8ท่าน 1,500นะครับผม ที่ บ่อแรลลี่นะครับป่าทุ่งมน <laughs> นู่นเจ้าของบ่อพี่น้อง หว่านแหเสร็จผมจะขอ แว่นกุชชี่เบลนะครับผมนู่นนะใส่อยู่นะกุชชี่เบล
ไม่ใช่เขาเรียกว่าหลุยส์วิตตอง
โอ้ลุยวิสตองทำไมทรงมันคล้ายกันแท้ <laughs> นะครับผม อันนี้ก็อุชตับก็ขอลาไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ พี่ๆเขาก็กำลังหว่านแหอยู่นะครับแต่ว่าอุชตับก็ ขออนุญาตถ่ายทำเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดตะพื้นตะพือกดอะไรไลน์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ